สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโค้ชดี้ก็จะมาสอนนักเรียนทุกคนให้ใช้อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เหมาะสำหรับมือใหม่หัดทำออนไลน์ในการตัดต่อภาพนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี้ยโค้ชดี้ใช้เริ่มต้นในการทำออนไลน์ใหม่ๆเลยอ่ามันใช้ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกรวดเร็ว แต่ว่าความละเอียดก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่ากับแอปอื่นๆนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ Camera ค่ะ ไลน์ Camera นะคะ คุณสามารถตัดได้ทั้งสินค้าหรือตัดต่อภาพบุคคล เพื่อที่จะไปทำ พี อาร์ ทำไลฟ์สดยกตัวอย่างนะคะ ก่อนที่คุณจะไลฟ์สดคุณสามารถเอาภาพนี้ไป พี อาร์ ก่อนล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ซึ่งโค้ชดี้จะจะนิยมใช้แล้วก็ใช้เวลารวดเร็วนะคะ คือ สองถึงสาม ไม่เกิน ห้า นาทีเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะใช้แอปนี้ในการตัดต่อให้ภาพออกมาดูสวยอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เริ่มต้นนะคะ ทุกคนก็เข้าไปที่ Play Store เพื่อที่จะโหลดแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็เข้าไปที่พิมพ์ ไลน์ Camera นะคะ พิมพ์ ไลน์ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เห็นเลยว่าเป็น ไลน์ Camera นะคะ นี่ค่ะหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ ทุกคนก็จะขึ้นคำว่าติดตั้งแอปนะคะ ทุกคนก็พิมพ์ติดตั้งเลย แต่อันนี้คือของโค้ชดี้เนี่ยติดตั้งมาแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นปุ่มเปิดนะคะ พอทุกคนติดตั้งมาแล้วหน้าตาแอปจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ ไลน์ Camera นะคะ เป็นรูปหมีอ่าให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ส่วนใหญ่แล้วโค้ชดี้ก็จะใช้สองอย่างนี้นะคะ ก็คือตัวแกลเลอรี่นะคะ ในการตัดต่อภาพนะคะ แล้วก็ภาพปะติดนะคะ สองอย่างนี้ต่างกันตรงไหน ถ้าเป็นแกลเลอรี่ก็คือเราเอาหนึ่งภาพเนี่ยมาทำในการตัดต่อ ส่วนภาพปะติดก็คือเราอยากจะได้แบบหลายๆภาพนะคะ ในหนึ่งแผ่น อ่า เราลองไปดูกัน อาจจะยกตัวอย่างของภาพตัดปะให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือลักษณะของการใช้มากกว่าหนึ่งภาพ อ่ะ เริ่มที่สองภาพนะคะ แล้วก็เลื่อนไปทางขวามือนะคะ ด้านล่าง ถ้าเราต้องการสามภาพก็คลิกเลือกตามฟอร์มที่เขาให้เราเลือกเลยค่ะ ว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ ห้าภาพนะคะ มีสูงสุดถึงเก้าภาพในนี้เลยนะคะ ที่เราต้องการที่จะสามารถใส่ไปได้ อ่ะ ยกตัวอย่างโค้ชดี้เลือกสามภาพ อ่ะ แล้วก็เราก็คลิกแต่ละช่องนะคะ พอคลิกแต่ละช่องแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปติ๊กเลือกนะคะ ติ๊กถูกเพื่อที่จะเลือกนะ ว่าเราจะเอาภาพไหนเนี่ยใส่มาบ้าง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ยกตัวอย่าง นี่นะคะ นี่คือที่เราใช้ภาพปะติดจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็กดด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่มสีเขียวๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือขวามือสุดที่เป็นลูกศรชี้ลงอะค่ะ เราก็กดเซฟนะคะ ภาพเราก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ แล้วเราก็สามารถที่จะโพสต์ได้นะคะ นี่ก็คือตรงฟังก์ชันที่เป็นภาพตัดปะค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม ตัดต่อภาพโดยใช้ ปุ่ม Gallery นะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ พอเราคลิกเข้าไปแล้ว เราก็เลือก Background นะคะ ซึ่งวันนี้โค้ชชุนดี้เนี่ยเลือก Background มาแล้วนะคะ Background เนี่ยคุณสามารถที่จะไปหาได้ใน เอ่อ Google ได้เลยนะคะนะคะ คือโค้ชชุนดี้จะ ใช้ ตัวอย่างโดยการตัดต่อเป็นภาพสินค้านะคะ ซึ่งอันเนี้ยโค้ชวินดี้เลือก background ตัวนี้มากำลังนิยมนะคะ นี่เลย อ่า background ที่โค้ชวินดี้เลือกจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็คลิกเข้ามาเลยนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มีฟังก์ชันให้เรา เล่นนะคะ เยอะแยะมากมาย เราสามารถที่จะปรับฟิลเตอร์ได้นะคะ อย่างอันเนี้ย filter background นะคะ เราก็สามารถว่าให้สีเข้มอ่อนยังไง เราสามารถปรับได้นะคะ แต่ว่าโค้ชวินดี้จะไม่เอา โค้ชวินดี้จะเอา original นะคะ ก็คือใช้ภาพเดิมที่เขามีให้เริ่มต้น ส่วนอันนี้นะคะที่เป็นรูปหมีเนี่ย ก็คือมันสามารถปรับ ความกระจ่างใสนะคะของภาพได้เห็นไหมคะ ถ้าเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงภาพมันก็จะมีการเปลี่ยนให้มันใสขึ้นนะคะ แต่โค้ชวินดี้จะไม่ใช้ตัวนี้นะคะ แต่โค้ชวินดี้ต้องการที่จะปรับขอบปรับขนาดไม่ให้มันผืนผ้ามากเกินไปนะคะ ก็จะเป็นแถบตัวสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นรูป crop ตรงนี้ ถัดจากอันที่สองลงมานะคะ นี่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือปรับขนาดนะคะทุกคนโค้ชวินดี้ก็จะปรับขนาดของ background นะคะ ให้มันไม่ผืนผ้ามากเกินไป แต่ในแอปเนี้ยเขาจะไม่ละเอียดถึงขั้นแบบว่า ขนาด มาให้เรานะคะ ถ้าเป็นแอปอื่นมันจะมีหนึ่งต่อหนึ่ง สามต่อสี่ สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออันนี้เราก็กะเอานะคะ นี่ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ โค้ชวินดี้ก็ คลิกตรงไหนก็ได้ พอเราต้องการแล้วนะคะ คลิกตรงรูปหัวใจก็ได้นะคะ โอเค ส่วนปุ่มที่สามนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมวงที่ถัดจาก crop เมื่อกี้ก็คือจะเป็นฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะคะ ปุ่มนี้ก็จะมีการปรับสว่างปรับอะไรทุกคนสามารถไปเล่นได้นะคะ ส่วนปุ่มอีกสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็นขอบนะคะ สามารถใส่ขอบตกแต่งขอบได้นะคะ เขาก็มีขอบให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ มีขอบเยอะแยะให้เราเลือกนะคะ คือมันจะออกแนวแบบว่า อ่า ดู ดูวัยรุ่นเด็กๆนิดนึงนะคะ ถ้าเป็น Line Camera เนี่ยเหมาะสำหรับสินค้าที่ ที่ เอ่อ สำหรับวัยรุ่นนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ มันก็จะดูคิกขุคิกขุนิดนึงนะคะ แต่โค้ชจุนดี้จะไม่ใช้ขอบนะคะ ก็เอาออกไป อ่า แล้วก็สิ่งที่จะใช้บ่อยที่สุดก็คือตัวรูปหัวใจนี้ อ่า ทุกคนนี่เลย ตัวรูปหัวใจนี้ค่ะ อืม เนี่ย เห็นไหม เนี่ย กดปุ่มรูปหัวใจที่อยู่ข้างๆตัวเพนนะคะ หรือข้างๆตัวตัวระบายสีนะคะ แล้วก็อยู่ข้างๆขอบเนี่ยค่ะ ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลยค่ะ ตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ใช้บ่อยใช้เยอะนะคะ แล้วก็เราก็คลิกไปที่กรรไกรนะคะ รูปกรรไกร นี่ นี่นะคะ อันนี้คือจะใช้บ่อยนะคะ เนี่ยแหละ เราก็คลิกไปที่รูปกรรไกรค่ะ แล้วเราก็จะเลือกภาพที่เราจะตัดมานะคะ คือโค้ชดี้จะบอกว่าภาพต่างๆที่คุณต้องการที่จะเอามาปะติดนะคะ คุณจะต้องไปตัดก่อน ไปตัดใน remove dot bg นะคะ ที่เนียนที่สุดแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ คืออันนี้โค้ชดี้สอนไว้แล้วตั้งแต่ตอนสอนการใช้ Canva ใหม่ๆ ให้นักเรียนสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะอ่าหรือจะให้ให้ให้ดูเพิ่มก็ได้นะคะอ่ายกตัวอย่าง เอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเอ๊ะภาพตัดปะเนี่ย เอามาจากไหนเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็เข้าไป remove dot bg นะคะ แล้วเราก็เข้าไปในแอปนี้เลย remove dot bg เว็บนี้นะคะ ไม่ใช่แอปสิเว็บนี้นะ พอเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เราอัปโหลดภาพที่เราต้องการตัดภาพนะคะ ที่เราต้องการที่จะใช้ อ่า นี่เราก็เลือกภาพของเรานะคะ ว่าเราต้องการตัดภาพไหน มา โค้ชดี้ก็จะเลือกภาพคนนะคะอ่ะโค้ชดี้ต้องการเลือกภาพคนเป็นนางแบบ นางแบบภาพพวกนี้เราก็สามารถ search หาได้นะคะ ตาม Google ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเดี๋ยวโค้ชดี้เนี่ยจะแนบเป็นไฟล์ให้ให้ทุกคนได้เอาไปใช้แบบง่ายๆนะคะ คัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็สามารถเอาไปใช้ได้ รูปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้มันไม่เด้งขึ้นมา อ่ามาแล้วนะคะ พอเราเลือกรูปไปแล้วนะคะปึ๊บ เห็นไหมมันก็เหลือแต่นางแบบของเรา background ด้านหลังสีขาวก็จะหายไป และเราเมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเลือกตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ พอเราเลือกดาวน์โหลดปุ๊บนะคะ มันก็จะแล้วแต่เครื่องบางคนก็โหลดไปที่แกลเลอรี่เลยนะคะ เครื่องของโค้ชดี้ก็จะมีให้กดดาวน์โหลดด้านล่างขวามืออีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้สินอ่าตอนนี้ก็คือรูปของนางแบบคนนี้ก็ไปอยู่ที่แกลเลอรี่ของเราแล้วนะคะ ก็เตรียมตัว แล้วเราก็เข้าไปที่ Line Camera นะ นี่รูปนางแบบมาแล้วนะคะ อันนี้คือรูปที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะโค้ชดี้ตัดมาเพื่อที่จะมาใช้ในงานนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือส่วนที่ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โค้ชดี้จะเอาภาพนี้มาตกแต่งก็คือ เป็นครีมอาบน้ำนะคะ ครีมอาบน้ำอ่าพอเราคลิกที่ภาพนะคะ เขาก็จะให้เราเลือก กรอบแบบนี้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องเลือกอะไร เอาตามนั้นเลย แล้วก็ crop ให้มันให้มันได้ภาพทั้งหมดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กดต่อไป แล้วก็กดโอเคนะคะ เนี่ยค่ะ ภาพที่เราตัดมานะคะ มันก็จะขึ้นมา นี่เห็นไหมอ่า อันนี้คือเกิดจากภาพที่ตัดแล้วนะคะ ตัด background ออกแล้วนะคะ ทุกคนต้องไปตัดภาพมาให้ครบก่อน โค้ชวินดี้ก็จะเลือกเอาแบบให้มันเอียงตามองศาของของ background แบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็เข้าไปที่หัวใจอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่กรรไกรเหมือนเดิมนะคะ โค้ชวินดี้ก็ไปเลือกที่ตรงนี้นะคะทุกคน คือถ้าเรามีการทำแล้วภาพบางภาพอะค่ะ มันก็จะอยู่ในนี้ แต่ถ้าคนไหนเพิ่งเริ่มทำเราก็เข้าไปคลิกตรงนี้ นี่นะคะ เข้าไปตรงวงกลมปะๆตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาภาพเข้ามานะคะ อ่า อย่างโค้ชวินดี้คลิกเข้าไปอย่างเงี้ย เราก็เข้าไปที่รูปของเรา แล้วโค้ชวินดี้ก็จะเอานางแบบเข้ามาด้วยนะคะ นางแบบที่ตัดเมื่อกี้ค่ะ อ่า แล้วครอบให้ให้หมดนะคะ แล้วเราก็กดตกลง กดโอเค อ่า นางแบบเราก็มาแล้วนะคะ บางคนอาจจะแบบถ่ายรูปสวยๆนะคะ ตัวเองสวย แล้วก็แบบมันเหมาะกับครีมอาบน้ำอะไรเงี้ย ถ้าเป็นรูปตัวเองจะดีมากๆเลยนะคะ มันทำให้เราได้สร้างตัวตนไปในตัวนะคะ แต่ถ้าคนไหนแบบ เฮ้ย ฉันยังไม่มั่นใจตัวเองว่าฉันผิวใสสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็สามารถใช้รูปนางแบบได้ โค้ชดี้ก็จะเอารูปนางแบบไว้ให้ทุกคนได้ใช้ อ่า เห็นไหม สวยงาม อ่า ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือ มันดูแบบว่าไม่มีอะไร มันดูแบบว่าไม่ ยัง ยังไม่มีมิติมากพอนะคะ รอบที่แล้วโค้ชดี้สอนไปแล้วใช่ไหม ภาพที่ออกมาต้อง ต้องดูหรู ดูมีมิตินะคะ มันถึงจะทำให้ดูภาพโดดเด่นนะคะ โค้ชดี้ก็เลยจะใส่หยดน้ำเข้าไปอีกปุ๊บ นี่ อันนี้ก็คือตัดมาแล้ว มันจะได้ดูเหมือนแบบ เออ ดูมีมิติ เวลาเรากดตรงไหน คลิกตรงไหน ภาพตรงนั้นมันจะเด้งขึ้นมาทับภาพด้านล่างเลยนะคะ นี่ แล้วเราก็สามารถปรับแสง อ่า อย่างอันนี้คือหยดน้ำ อ่า นะคะ สามารถปรับแสงได้เห็นไหมคะ พอเราคลิกที่ภาพที่ต้องการที่จะปรับแสงของภาพนั้น เพื่อให้มันโปร่งใสมากกว่านี้ เราก็สามารถที่จะปรับได้ นี่เห็นไหมคะ แล้วเราก็จัดวางให้มันเหมาะสม อันนี้คือมันบังครีมอาบน้ำเราใช่ไหม เราก็คลิกครีมอาบน้ำเด้งขึ้นมา คลิกนางแบบของเราให้เด้งขึ้นมานะคะ มันก็จะทับหยดน้ำ เห็นไหมคะ คือสินค้าเราก็จะดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลย มีอะไรหมายถึงว่า เฮ้ย มีหยดน้ำ ก็คือเหมือนแบบให้รู้ว่า เออ อันนี้มันเป็น ครีมอาบน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือไอเดียต่างๆทุกคนสามารถฝึกทำได้นะคะ คือไอเดียพวกนี้มันเป็นไอเดียที่คุณต้องต้องใช้จินตนาการของตัวเอง แล้วก็แนะนำให้ไปดูภาพนะคะ ของของเพจต่างๆ ที่เขาดูแล้วแบบเฮ้ยสวย แล้วเราเอามาเป็นไอเดียประยุกต์ใช้มา adapt ให้เป็นตัวภาพของตัวเองเองได้นะคะ แบบนี้เห็นไหมอ่านะคะ มันก็จะมีน้ำหยดน้ำมานะคะ สวยงามนะคะ นี่ก็คือโอเคละโค้ชดี้ก็ คิดว่าภาพเนี้ยสวยละในตาของโค้ชดี้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวครีมอาบน้ำก็เด่นละนะคะ แล้วก็บ่งบอกว่ามันเป็นครีมอาบน้ำด้วย แล้วทีนี้โค้ชดี้ก็จะใส่จุดสำคัญของตัวหนังสือนั่นก็คือราคาสินค้าปริมาณของครีมอาบน้ำนะคะ ซึ่งตัวหนังสือเนี่ยโค้ชดี้ได้สอนรอบที่แล้วนะคะ ภาพที่ดีที่จะนำไปใช้ใน Facebook เนี่ย ตัวหนังสือไม่ควรเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะคนที่เอาภาพไปยิง ad โฆษณา อันนี้สำคัญมาก ถ้าเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพนะคะ จะทำให้ค่า ad โฆษณาแพง อันเนี้ยโค้ชดี้ยังไม่ได้สอนการเลือกการยิง ad นะคะ แต่ว่าโค้ชดี้เนี่ยสอนให้คุณไปในตัวเลยว่า คุณจะได้รู้ว่าการตกแต่งภาพออกมาเนี่ยมัน Facebook ชอบ เออ แล้วก็ประหยัดค่าโฆษณาเนี่ย ควรที่จะมีตัวหนังสือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพเท่านั้นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เปิดการมองเห็นได้ง่ายด้วย ถึงคุณไม่ได้เอาภาพไปยิง ad คุณโพสต์เฉยๆ มันก็จะทำให้ lead ของการมองเห็นของคนอะที่เป็นลูกค้าเราเข้ามาได้มากกว่านะคะ อ่ะ สิ่งที่สำคัญโค้ชดี้ก็จะใส่เราเข้าไปตรงตัว T นะคะทุกคน เข้าไปตรงตัว T เห็นไหมคะ ที่มันอยู่ถัดจากตัวเป็นรูปปากกาเพนตัวนี้ก็คือเป็นตัวอักษรที่เราต้องการใส่ข้อความนะคะ เราก็คลิกเข้า พอคลิกเข้าไปเราก็คลิกตรงข้อความนะคะ พอคลิกตรงข้อความเสร็จแล้วนะคะ เราก็พิมพ์โค้ชเวนดี้จะพิมพ์ราคา ขวดละสามร้อยเก้าบาทนะคะ นี่ แล้วเราก็กดต่อไป เขาจะให้เราเลือกฟอนต์นะคะ ฟอนต์ตรงนี้มันเป็นฟอนต์ที่ที่เขามีให้อยู่แล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดฟอนต์มาเพิ่มได้นะคะ อันนี้เป็นฟอนต์ที่คุณสามารถดาวน์โหลดมาได้นะคะ ประมาณนี้ อ่า ฟอนต์มาตรฐานตรงนี้ที่เขามาให้ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่โค้ชดี้อ่ะ ถ้าต้องการฟอนต์ที่มันดูแบบเอ่อน่ารักมากกว่านี้ หรือต้องการฟอนต์อื่นๆนะคะ โค้ชดี้ก็จะไปใช้หนึ่งแอปก็คือเรียกว่า Phonto อันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนกันอีกอีกเอ่อ part หนึ่งนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่สับสนเนาะ อันนี้เราก็ลองใช้ตัวฟอนต์ของ Line Camera ที่เขาให้มาก่อนละกัน โค้ชดี้ก็เลือกตัวหนาไปเลยเพื่อให้ราคามันเด่นนะคะ แล้วโค้ชดี้ก็เลือกสีได้นะคะ อ่า เอาสีส้มละกัน เพื่อให้มันสอดคล้องกับฝาแล้วก็สีที่อยู่ในสินค้าของเรานะคะ แล้วเราก็ เอาไว้แถวๆนี้แล้วกันนะคะ คืออ่าพวกตัวหนังสือควรเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะคะอ่าเป็นกลุ่มก้อนอยู่เดียวกันอย่าอย่าอย่ากระจายนะคะ ถ้าเกิดกระจายมากเนี่ย มันจะทำให้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าตัวนี้เนาะ อ่าแล้วก็ใส่ปริมาณไปนิดนึงนะคะ มีอยู่ที่ขวดจริงๆ แต่เราก็เน้นเพื่อให้ลูกมันเป็นเอ่อ ได้เห็นชัดเจนขึ้นว่าขวดครีมอาบน้ำของเราเนี่ย ห้าร้อยมิลลิลิตร นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ขนาดไปด้วยนะคะ เมื่อเราเอ่อ ใส่ข้อความไปแล้วนะคะ แล้วเรากดตกลงกับข้อความของเราอ่ะ มันจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้นะคะ เราก็ต้องพิมพ์แล้วก็เช็คดีๆนะคะ อ่า โค้ชวินดี้ก็เอาอันนี้ เอ่อ สีแบบ ไม่สว่างเท่าราคานะคะ ให้เห็นนะคะ มันก็จะดูหรู เพราะเราจะเน้นที่ราคา อันนี้ก็ ขนาด อ่ะ เห็นไหม โค้ชวินดี้ใส่ผิดนะคะ พอสมมุติเราต้องการมาแล้วเนี่ย โค้ชวินดี้ใส่เป็น ราคาเฉยเลย มันต้องเป็นคำว่าขนาด เพราะมันไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะคะ เราก็กดผิดไป นะคะ อันนี้คือข้อเสียของ ไลน์ Camera นะคะ คืออย่างเป็นตัวอักษรอื่น ถ้าเป็นแอปอื่นมันก็กลับมาแก้ไขได้ อันนี้เราก็ เพิ่มใหม่ลบแล้วก็ทำใหม่นะคะ ขนาด ห้าร้อย M เอ็ม แอล โอเค อ่ะ อันนี้น่าจะโอเคแล้ว อืม อ่า อันนี้ถูกต้องแล้วค่ะ คำว่าขนาดถูกต้องแล้วค่ะ นี่ นะคะ ขนาดของฟอนต์เวลาเอาเข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถที่จะยืดหดได้นะคะ ทุกคนลองไปหัดทำหัดเล่นในแต่ละแอปดูนะคะ เห็นไหม ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ โอเค ต่อไปโค้ชวินดี้ก็จะเขียนไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าบางสินค้าบางคนยังไม่รู้ เฮ้ย ขวดนี้มันคือยาสระผมหรืออะไร หรือสบู่หรือครีมอาบน้ำนะคะ โค้ชวินดี้ก็เขียนไว้เพิ่มนะคะ ก็คือครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำ อ่า นี่นะคะ สีส้มเหมือนกัน แล้วก็เอาไว้ด้านบนนะคะ พอได้อยู่ ประมาณนี้ นี่นะคะ อ่า แต่ทีนี้ดูเหมือนครีมอาบน้ำมันไม่เด่นเท่าไหร่ โค้ชวินดี้จะใช้เทคนิคการใช้ paint นะคะ ก็คือตัว paint เนี่ยตัวเนี้ยนะคะ เป็นหัวแปรงเนี่ย เลือกสีขาวทำเป็นแบบว่าทำเป็น เอ่อ ให้มัน เป็น background ของครีมอาบน้ำนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่โค้ชวินดี้ก็ได้ขอบ เพื่อให้มันดูโดดเด่นขึ้นมาเห็นไหม นี่นะคะ อ่า มันก็จะดูเด่นขึ้นมานะคะ ใส่ตรง paint ไป อันนี้ไอเดียแต่ละคนนะคะ ก็สามารถ create ตามไอเดียของตัวเองได้เลย อ่า สิ่งที่แนะนำเพิ่มนะคะ คุณควรที่จะอาจจะใส่ข้อมูลติดต่อไปนะคะ อาจจะเป็นช่องทางของ ไลน์ นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ในการใส่ไปที่ภาพด้วย ไลน์ แอด นะคะ ไลน์ แอด ยกตัวอย่าง ก็คือใส่ตัวช่องติดต่อ ไลน์ นะคะ เดี๋ยว ไลน์ แอด เนี่ยจะมาสอนนะคะ มันจะสามารถ ซื้อ พรีเมียมได้นะคะ เป็น ไลน์ พรีเมียม เพื่อให้คนเนี่ยเขาได้จดจำได้ง่ายๆนะคะ แอดสายลม อ่า เนี่ยยกตัวอย่าง อันนี้คือข้อมูลติดต่อ ถ้าเกิดลูกค้าเขาสนใจเขาก็จะเห็น เห็น ไลน์ แอด เรานะคะ เราก็แทรกไว้แทรกไว้ใกล้ๆนางแบบก็ได้ แล้วแต่การจัดวางของแต่ละคนนะคะ ให้ทุกคนดีไซน์เอานะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะใส่เบอร์โทรศัพท์เพิ่มก็ได้นะคะ แล้วก็ ที อี แอล เพื่อให้บางทีลูกค้าคนไหนเขาสนใจเขา เขาโทรติดต่อได้เลยทันที ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า สาม หก หนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะทุกคน หรือตามจริงคนส่วนใหญ่เขาช้อปปิ้งออนไลน์เป็นอ่ะ เขาก็จะไม่ได้ซีเรียสก็มีนะคะ เขาก็ทัก inbox เลยนะคะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเนาะ อ่า เราก็สามารถใส่ไว้ได้เลยนี่ อันนี้นะคะ คือยกตัวอย่างเนาะ อ่านะคะ เราก็ได้ภาพมาแล้วค่ะ ภาพของเราก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะคะทุกคนอ่าภาพของเราก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่เนี่ยเห็นไหมมันก็ขึ้นมา เราก็เอาครีมอาบน้ำของเราเนี่ยไปโพสต์ที่เพจของทุกๆคนได้เลยนะคะ